เฮ้ยเจ็บ เจ็บจังเลย โฮ้โฮ้ โอ้โฮ้ โฮ้โฮ้โฮ้ใครก็ได้มานี่เร็ว ดูเหมือนว่าจะได้ยินเสียงสุนัขเรียกยังไงอย่างนั้นเลยนะ เอ๊ะ เจ้าสุนัขสายฟ้านั่นน่ะเหรอ ได้ยินเสียงร้องนี้ รู้สึกแปลกๆยังไงอย่างนั้น พวกเราขึ้นไปด้านบนไปดูเถอะ เฮ้ยนี่เจ้าหมาบ้าแกจะมานี่แกจะมาดึงกางเกงฉันทำไมเล่า หรือว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับหวานหวานหรือเปล่านะ โฮ่โฮ่โฮ่ เฮ้ยนี่พวกนายรอฉันด้วยสิณห้องนอนของหวานหวาน แย่แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นไข้แล้วล่ะ ร้อนมากเลย นี่ นี่แล้วอูรีบโทรหาหมอเร็วเข้า เออ ดูเหมือนว่าหมอประจำครอบครัวจะไปประชุมที่ต่างประเทศนะ ดูเหมือนว่าพวกเราจะต้องรีบพาหวานหวานไปส่งที่โรงพยาบาลแล้ว นี่ พี่รองพี่อยู่ที่บ้านแล้วก็แจ้งให้พ่อทราบก็แล้วกันนะ อืม ได้ นี่หวานหวานไปกับพี่ชาย โอเคไหม พูดหน่อยได้หรือเปล่า อืมหวานหวานรู้สึกไม่สบายเลย อยากให้พี่หกช่วยด้วยนะ หวานหวานอาจจะรู้สึกว่ามันร้อนเกินไป เดี๋ยวให้เธอมานั่งหน้าฉันหน่อยก็แล้วกันนะ เอาละพวกเราไปได้ เออ ฮ่องฮ่องฮ่อง นี่เจ้าหมาอ้วนนี่ปกติแล้วขี้เกียจมากแต่ว่าทำไมถึงได้วิ่งเร็วขนาดนี้อ่ะเนี่ย นั่นน่ะสิ ฮ่อง เตรียมตัวพร้อมหรือยังพร้อมแล้ว ฮ่อง นี่ทุกคนรีบดูนั่นเร็วเข้านั่นเด็กกี่คนกันน่ะ รีบถ่ายรูปหน่อยเร็วข่าวเด่นข่าวดังประเด็นร้อน คุณหมอครับ รีบดูน้องสาวผมหน่อยครับจู่ๆก็เป็นไข้เรียกแล้วก็ไม่ยอมตื่นเลยครับ